ถ้าพูดถึงบริษัทจัดการกองทุนขนาดใหญ่ชั้นนำของโลก BlackRock ค่ะจะเป็นหนึ่งในชื่อที่ผู้ลงทุนมักจะนึกถึง ด้วยสินทรัพย์ภายใต้การบริหารที่สูงถึง 9 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ทั้งยังมีกองทุนให้เลือกหลากหลายนะคะ มีทีมวิเคราะห์ที่กระจายอยู่ทั่วโลก ที่สำคัญยังมีความเชี่ยวชาญในการลงทุนในแต่ละกลุ่มธุรกิจอีกด้วย กองทุนบัวหลวงเองนะคะ เตรียมที่จะออกกองทุนที่มีชื่อว่า B-FINTECH ซึ่งกองทุนนี้ลงทุนใน BGF FinTech Fund ภายใต้การบริหารของ BlackRock นั่นเองค่ะ วันนี้ค่ะเราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับสมาชิกใหม่ของครอบครัวกองทุนบัวหลวงกันค่ะ
BlackRock เป็นบริษัทจัดการกองทุนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะครับณสิ้นเดือนมีนาคม 2021 เรามีสินทรัพย์ภายใต้การจัดการอยู่ที่ 9.1 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือประมาณ 280 ล้านล้านบาท เรามีออฟฟิศกว่า 60 แห่ง ดูแลลูกค้ากว่า 100 ประเทศทั่วโลกทำให้เราสามารถเข้าถึงและเชื่อมต่อข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับตลาดเงินได้อย่างรวดเร็วและครบถ้วน ผู้นำตลาด ETF อย่าง iShares ก็เป็นบริษัทภายใต้ BlackRock เช่นกันนะครับ ปัจจุบัน iShares มีส่วนแบ่งการตลาดมากที่สุดในโลกที่ประมาณ 37% นะครับ ด้วยสินทรัพย์กว่า 5 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐในกว่า 800 กองทุน ETF ทั่วโลก BlackRock เรายังมี BlackRock Solution นะครับ เป็นเทคโนโลยีที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะที่ถูกพัฒนาขึ้นมาภายใต้ชื่อ Aladdin นะครับ เป็นระบบที่ทันสมัย และรวมเอาการจัดการความเสี่ยง การแนะนำการลงทุน และการให้บริการระบบการลงทุนให้กับองค์กรและนักลงทุนสถาบันทั่วโลกเข้าไว้ด้วยกัน ปัจจุบันมีสินทรัพย์ทั้งหมดที่อยู่ภายใต้เทคโนโลยีของเราทั่วโลกเกือบ 20 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ทีมบริหารในกลุ่ม FinTech ของเรานะครับ บริหารโดยผู้จัดการกองทุนที่มีประสบการณ์ด้านการลงทุนกว่า 27 ปี แล้วก็มีทีมลงทุนที่มีประสบการณ์และความชำนาญทั้งทางด้านการเงิน แล้วก็ทางด้านเทคโนโลยี เรานำมารวมทำงานด้วยกันกว่า 30 คน กระจายอยู่ในอเมริกา ในยุโรป แล้วก็ในเอเชีย และด้วยเครือข่ายขนาดใหญ่ของเรานะครับ ที่เชื่อมต่อด้วยระบบ Aladdin ทำให้ทางทีม FinTech ของเราเนี่ยสามารถเข้าถึงข้อมูลต่างๆ จากทั่วโลก และได้รับข่าวสารเชิงลึกจาก professionals ในทีมอื่นๆ กว่าอีก 300 คนทั่วโลกนะครับ แล้วก็ยังมีทีมอีกกว่า 1,800 คนทั่วโลก ที่เข้ามาช่วยดูความเสี่ยงและการเทรดเพื่อทำให้มั่นใจได้ว่านักลงทุนได้ราคาที่ดีที่สุดสำหรับกองทุน กองทุนจะเน้นลงทุนในบริษัทที่มีรายได้จากการให้บริการเทคโนโลยีในด้านการเงิน นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยเทคโนโลยีในการชำระเงิน เทคโนโลยีในภาคธนาคาร การลงทุน สินเชื่อส่วนบุคคล ประกัน แล้วก็ซอฟต์แวร์นะครับ ทั้งธุรกิจขนาดเล็ก ขนาดกลาง ขนาดใหญ่ ในประเทศทั่วโลกที่เราเห็นโอกาสในการลงทุน นะครับ แล้วก็ปัจจัยที่เราเลือกลงทุนเนี่ยเราจะเน้นวิเคราะห์หาบริษัทที่อาจจะถูกมองข้ามไป แล้วก็ถูกประเมินการเติบโตของรายได้ต่ำกว่าความสามารถของบริษัท เราจะมองหาบริษัทที่มีกระแสเงินสดที่ดี แล้วก็ราคาเมื่อเทียบกับปัจจัยพื้นฐานที่เหมาะสม เทียบกับอดีต แล้วก็เทียบกับบริษัทในอุตสาหกรรมเดียวกัน เพื่อให้มั่นใจถึงจังหวะการเข้าลงทุนของกองทุน นอกจากนี้เนี่ยเราพยายามเลี่ยงบริษัทที่มีผลประกอบการขาดทุนนะครับ ยกเว้นว่าบริษัทเหล่านั้นเนี่ยอาจจะมีโอกาสในการพลิกกลับมาทำกำไร หรือมีกระแสเงินสดที่คิดย้อนกลับมาแล้วอยู่ในระดับที่น่าสนใจ นะครับแต่บริษัทที่เราลงทุนเนี่ยจะมีธุรกิจที่ไม่ซับซ้อนเข้าใจได้ง่าย แล้วก็เติบโตไปกับพฤติกรรมผู้บริโภคในระยะยาว และอยู่ในตลาดที่มีฐานลูกค้าจำนวนมาก มีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่อง และหลังจากที่เราเลือกบริษัทเหล่านี้เข้ามาลงทุนแล้วนะครับ เราจะคอยติดตามรายได้ กลยุทธ์การดำเนินธุรกิจ การควบรวมกิจการ การเปลี่ยนแปลงของกฎเกณฑ์และผู้บริหารต่างๆของบริษัทอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ มั่นใจว่าเราลงทุนให้กับนักลงทุนได้อย่างดีที่สุด เราได้นำเอา ESG Rating Score มาใช้วิเคราะห์บริษัทที่เราเข้าลงทุนด้วย โดยเราเชื่อว่าบริษัทที่มีการคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม สังคม แล้วก็ธรรมาภิบาล ดีต่อผู้ถือหุ้นเนี่ยจะส่งผลบวกต่อการทำธุรกิจของบริษัท ซึ่งก็เป็นอีกปัจจัยในการเลือกบริษัทเข้าลงทุนของกองทุนฟินเทค นักลงทุนที่อยากจะเติบโตไปกับเทรนด์ความก้าวหน้าในเทคโนโลยีและการเงินเนี่ยก็ต้องไม่พลาดโอกาสที่จะลงทุนไปพร้อมกับตัวฟินเทคที่เราจะออกกันนี้นะครับ
สำหรับนักลงทุนนะคะที่สนใจจะลงทุนในกองทุนเปิดบัวหลวง FinTech หรือว่า B-FINTECH นะคะ ก็จะเปิดขาย IPO ระหว่างวันที่ 10 ถึง 16 มิถุนายนนี้สำหรับลูกค้าของกองทุนบัวหลวงนะคะ ก็สามารถซื้อขายกองทุนในช่วง IPO ได้ผ่านแอปพลิเคชัน Bangkok Bank Mobile Banking หรือติดต่อสาขาธนาคารกรุงเทพรวมไปถึงผู้สนับสนุนการขายที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ด้วยค่ะ